สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Clamp Meter แบบก้ามปูกัน ตัวนี้นะครับยี่ห้อคิริสุนะครับ Clamp Amp นะครับคิริสุ Clamp Amp ตัวนี้ นะฮะเป็นมอนิเตอร์เบื้องต้นนะครับว่ามี ย่านอะไรบ้าง นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายย่านด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยเมื่อเราไม่ได้ใช้เราก็ off ก่อนนะครับย่านแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือ ย่านตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ นะฮะ 400A แล้วมีสัญลักษณ์ข้างบนเนี่ยนะครับอันนี้ เรามีไว้สำหรับในการวัดแอมป์กระแสสลับถ้ามากกว่า 40 แอมป์คือตัวนี้ นะครับถ้ามากกว่า 40 แอมป์ 40 แอมป์คือตัวไหนคือตัวนี้นะครับถ้ามากกว่า 40 แอมป์ ให้มาเลือกย่าน 400 ก็คือตัวนี้นะครับ นะฮะให้มาเลือกย่าน 400 แอมป์แต่ถ้าน้อยกว่า 40 แอมป์ นะฮะเราก็ ถ้าเกิดดูแล้วมันน้อยกว่า 40 แอมป์เราก็มาเลือกในย่านของ 40 แอมป์นะครับ ต่อมา วัดโวลต์กระแสสลับ นะครับตัวนี้นะครับวัดโวลต์กระแสสลับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับกระแสสลับ นะโวลต์กระแสสลับ โวลต์กระแสสลับจะวัดได้ตั้งแต่0ถึง600 โวลต์เลยทีเดียว นะ0ถึง600 โวลต์เลยทีเดียว นะครับ ต่อมาไล่ต่อมานะครับต่อมาย่านวัดกระแสตรง วัดอันนี้คือวัดกระแสอันนี้คือกระแสสลับนะครับต่อมากระแสตรงนี่นะครับกระแสตรงกระแสตรงสัญลักษณ์จะมีขีดข้างบน นะครับจะมีขีดข้างบนแล้วก็มีจุดไข่แล้วก็มีขีดจุดไข่ปลานะครับนะอันนี้ เราเรียกว่า เป็น ย่านวัดกระแส เป็น ย่านวัดกระแสตรงนะครับส่วนสัญลักษณ์แบบนี้ เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเป็น ย่านวัดกระแสสลับนะครับจำ ให้ดีนะครับกระแสตรงกระแสสลับกระแสตรงจะมีสัญลักษณ์ไม่เหมือนชาวบ้านคือขีดบนแล้วก็จุดไข่แล้วก็ขีดเป็นจุดไข่ปลาอย่างนี้ นะครับ ส่วนกระแสสลับจะมีคล้ายๆรูปคล้ายๆคลื่นน้ำนะครับแบบนี้นะครับคือกระแสตรง นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นย่านวัด กระแสตรงตั้งแต่0ถึง600นะครับโวลต์เลยทีเดียว นะครับ อันต่อมาหมุนอีกอันนึง ย่านนี้ นะครับย่านนี้เนี่ย นะครับต่อมาย่านนี้เนี่ย <coughs> เราเรียกว่าย่านวัด ค่าโอห์ม สัญลักษณ์ของมันจะเป็นรูปตัวโอห์มนะครับแล้วก็จะมี เสียงด้วยนะครับวิธีการอยากรู้ว่ามีเสียงหรือไม่มีเสียงนะครับดูนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะต่อ แดงไปแดงนะครับ เราจะมาลองวัดกันนะครับว่ามีเสียงยังไง จึ๊บ นะครับหลังจากนั้นแล้วเราลองเอาขั้วบวกขั้วลบแตะกันนะครับ <coughs> เราเอาขั้วบวกกับขั้วลบแตะกัน เห็นไหมครับจะมีเสียงดัง นี่นะครับ ต่อมา เราจะมาวัดกระแสตรง กันบ้างนะครับกระแสตรง เราก็จะมาตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่เราก็หมุนมาที่ตัวนี้นะครับดูใกล้ๆเลย นะครับ ที่600โวลต์จะมีขีดบนแล้วก็ขีดล่างที่เป็นจุดไข่ปลา นะครับจะเป็นย่านวัดกระแสตรงตั้งแต่0ถึง600เราจะมาวัดอะไรกันดีนะครับแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์หรือก็ไม่ได้ นะครับหาไม่ได้เอาถ่านแล้วกัน นะครับเอาถ่าน นะ อยากรู้ว่ามีถ่านหรือไม่มีถ่านนะครับ ลบไปลบ บวกไปบวก เดี๋ยวคอยดู ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะขึ้นอยู่ที่ 1.5 นะครับจะขึ้นที่อยู่ที่ 1.5 นั่นหมายความว่าถ่านอันนี้เนี่ยนะครับ ถ่านอัลคาไลน์ตัวนี้เนี่ย ยังมีถ่านอยู่นะครับเมื่อวัดแล้วก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ต่อมาสัญลักษณ์นะครับลบไปลบ บวกไปบวกแล้วต่อมาวัดกระแสสลับ นะครับกระแสสลับหมุนไปตรงไหนครับกระแสสลับ นะครับเราก็หมุนลงมาอีกหนึ่งอัน นี่กระแสสลับก็คือจะเป็นการวัด ไฟนะครับไฟฟ้าโดยทั่วไป นะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟ AC นะครับไฟอันนี้ถ่านโดยทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่า ไฟ DC นะครับแต่ถ่านอันนี้นะครับ <coughs> แต่ไฟอันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เอียงหน่อย นะครับเพราะสายมันตึง ชัดเจนอันนี้ชัดเจน อันนี้เราเรียกว่าไฟ AC นะครับหรือไฟบ้านโดยทั่วไปไฟ AC เนี่ยเราก็ต้องปรับมาที่ ตัว วัดย่านกระแสสลับนะครับก็คือ600ตัวนี้นะครับอันนี้คือกระแสตรงนะครับอันนี้คือกระแสสลับนะครับก็คือ600โวลต์นะครับ นะ ไฟ AC นะครับพอเราเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ลองไปจิ้มดูนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นอยู่ที่ 234 นะครับ ซึ่งไฟของเราเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 220 อันนี้เมื่อเราวัดแล้วเนี่ย จะมีไฟอยู่ที่ 232.3 ประมาณนี้ นะครับ คงเห็นกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้ นะครับ Clamp Meter แบบก้ามปูหรือมอนิเตอร์เบื้องต้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวัดกระแส นะครับ อันนี้พอดีว่าถ้าจะวัดกระแสเนี่ยผมไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ อย่างเช่นว่า เครื่องเจาะเหล็กนะครับ เครื่องเจาะรูนะครับ เราก็แค่ปรับย่านให้มันตรงนะครับ แล้วเอาเนี่ยไปหนีบ แบบนี้นะครับ หนีบแบบนี้ หนีบที่สายไฟนะครับ มันจะมี2เส้นเนาะเราก็หนีบแบบนี้เลย นะครับหนีบปุ๊บเราก็ดูอ่านค่าดู อันนี้มันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมสมมุติดู นะครับเนี่ยแบบนี้ มันก็จะขึ้นทันทีนะครับ ว่ามีกระแสเท่าไหร่ นะครับ เท่านี้เอง นะฮะอ่ะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ เราพูดถึงในเรื่องของ Clamp Meter นะครับ Clamp Meter แบบก้ามปูนะครับ เบื้องต้นกันไปสำหรับใครที่ไม่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้ Clamp Meter แบบก้ามปูนะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็น่าจะมีคำตอบได้เป็นอย่างดี ผมก็สรุปมาแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรถัดไปเดี๋ยว ไปติดตามกันดูนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ไว้เท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ